เท่าไหร่จักบาท
ห้าแสน
<laughs> ห้าแสนบาทเนาะ
เออ
เอานับเบิ้ง เอานี่นะครับห้าแสนบาทหนึ่งแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนเดี๋ยวนั้นมัดมัดเลยก็ได้นับเป็นปึกเป็นปึกไปจะได้สบายใจยกเงินให้เจ้าขึ้น
เออ เสียทรัพย์อันนี้ก็ให้โฉนดไปเอาโฉนดไป
ขอโฉนดมาเอกสารอยู่ไหน
เอกสารอยู่นี่อ่ะ
โอเคต้องเอกสาร ขอบคุณหลายๆครับ
เออครับ
นี่ก็ยกให้นะ
ผมยกให้แล้ว
ยกให้ใครเนี่ยยกให้พลอยลินนะ
โอเค
เอาพลอยยกให้พลอยลินนะ
โอ้ย คุณเมียนความสุขความเจริญ
อืม
เออ
โอ้ยบ้านเออ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีจุงกระแมวบองปะโอนกรุบกรุบคะเนียครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาทตำบลหนองใหญ่บ้านโคกลาวนะครับบ้านเกิดผมเอง แล้วที่นาที่เนี้ย ที่เห็นอยู่เนี้ยครับ ที่นาที่เห็นอยู่นี้ เป็นที่นาที่ผมใช้ชีวิตอยู่มาตั้งแต่เด็ก เป็นที่นาที่หล่อเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก ทีนี้แต่ตอนนี้ ที่นาที่นี้ ได้จำนองอยู่มือญาติพี่น้องผมนี่แหละทีเนี้ย จำนองเป็นมูลค่า ห้าแสน บาทเจ็ดไร่ ที่นาตรงนี้มีทั้งหมดเจ็ดไร่จำนองไป ห้าแสน บาท ที่ผ่านมาก็เสียดอกเบี้ยเนาะ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะวันนี้ จริงๆผมก็เลยคิดว่า ผมมีโอกาสที่จะไถ่มันกลับมาคืน เนาะ มีโอกาสที่จะไถ่มันกลับมาคืนผม จะไถ่เป็นของขวัญให้ ครอบครัวผมไถ่ให้พ่อให้แม่ได้ใช้ทำมาหากินต่อไปครับเดี๋ยวเรา มันก็ไร <laughs> วันละเดี๋ยวเราไป ทำเรื่อง จ่ายเงิน อ่าแล้วก็เอาใบโฉนดกลับมาคืน เนาะ ก็ แกก็ใจดีแกก็ไม่ได้คิดดอกเบี้ย ไม่ได้คิดดอกเบี้ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดนั้นอะไรที่หยวนหยวนได้แกก็หยวนให้ จำนองหลายปีแล้วแหละ
เท่าไหร่นะ
ห้าแสนบาท
ห้าแสน
แต่ว่าดอกเบี้ยต้องไปคุยกันแล้ว <laughs> คือบางเดือนก็จ่ายบางเดือนก็ไม่ได้จ่ายบางเดือนก็ไม่ได้จ่ายเต็มอะไรดอกเบี้ยก็เพราะเป็นญาติพี่น้องกัน แกก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าสัญญาเนี่ย ก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยเจ็ดปีเอ้ยสามปี ก็ มันก็จะทบแต่เขาแค่ทบไม่เยอะหรอกมันเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละเพราะว่าเขารับจำนำเฮ้า เขาก็ย่อม
เขาซอยเฮาเนาะ
อืมเขาเขาก็ย่อมอยากได้นิดๆหน่อยๆเป็นธรรมดา เขาใครเขาจะเอาเงินมาจมไว้กับเราห้าแสนเนาะ ถึงวันนี้ผมก็นะนี่ผมไปเอาเงินออกมา แล้วก็ เอากลับมาคืนสู่อ้อมอกครอบครัวนะครับ คือตอนนี้พ่อแม่ผมได้ไปรอที่บ้านแกแล้วเดี๋ยวเราจะขับรถตามแกไปเนาะไป โอเคเดี๋ยวไอ้คอยขอสัญญาเนี่ยอยู่ใส่นี่บ่
อืม อืมสัญญา
เนาะ ครับ
อืม
โฉนดครบเนาะ
โฉนด
โฉนดครบ
โฉนดครบ
ครับ ก็คือ อันนี้ใบสัญญาเนาะ
จ้ะ
หมู่เก้าบ้านโคกลาวตำบลหนองใหญ่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เนาะ จำนองไว้เมื่อที่วันที่สิบหก มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามปีแล้ว
จ้ะ
สามปีแล้ว บ้านเลขที่สี่สิบเก้ามีที่ดินที่จำนองไว้เจ็ดไร่หนึ่งงานสี่สิบสองตารางวา
มัน
อันนี้โฉนดเนาะ
จ้ะ
อ่ะ
แม่ก็ขอขอกันเนาะ
จ้ะ
<laughs>
ไม่ไม่คิดดอกเบี้ยบางเดือนก็ได้บางเดือนก็ไม่
อันนี้โฉนด
โดนแล้วได้ไปหลายล่ะ
เออ
อืมโฉนดตรงกันเนาะ
จ้ะ
ตรงกัน ตรงป่ะอ่ะ
อ่ะ
อืม
ไหนอ่ะ
กะ มีอย่างอีกบ่
มีแค่นั้นแหละ
มีแค่นี้เนาะที่สัญญาไว้อันนี้ใบใบนี้ผม
อืม
ขอคืน <laughs> เอา
อืม
เสร็จละ ซองเอกสาร
อืม
ขอขอต้องซองเลยเด้อ
เออ
ครับ อ่ะ ก็ เท่าไหร่จะบาท
ห้าแสน
<laughs>
เราลืม
ห้าแสนบาทเนาะ
เออ
เอานับเบิ้ง เอานี่นะครับห้าแสนบาทหนึ่งแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนเดี๋ยวมัด
อืม
นับเลยบ่
มัดเลยก็ได้นับเป็นปึกเป็นปึกไปจะได้สบายใจ ไปดึงออกพันหนึ่งเดี๋ยวหูน้ำมัน
อ๋อเขาอันนี้ดอกบ่บ่ยากดอกอืม
<laughs> มา
ไปปาก
ไว้ใจกัน
อืมไว้ใจกันแค่นี้แหละเออโอเคจำนวนเออ
เป็นจำนวนนี่เอาทับโฉนดไว้นะครับเป็นจำนวนเงินห้าแสนบาทเนาะ
เป็นจำนวนเงินห้าแสนบาท
นี่เราได้
วันนี้ เขาได้มาถ่ายโฉนดไปแล้ว
มาขึ้นแล้ว ขอบคุณ เพิ่นคือเป็นญาติพี่น้องครับเป็น
เป็นอาเป็น
น้องสาวพ่อ
เป็นอา
อา
อ่า
น้องพ่อ
คือไอ้แม่
แม่
อาเมะเป็นน้องสาวของแม่พ่ออ่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ลูกพี่ลูกน้องกันเออ
เอาง่ายๆเป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับพ่อ
บอก
เนาะ
โอเค
ย่าโหดคืออาเมนี่เป็นน้องสาวบอกยังไง
เออเป็นน้องสาวล่ะ
อืม
น้องสาว
เป็นน้องเป็นน้องเออ
ก็คือ
เออ
เนาะ
เออ
มื้อนี้อ่ะมา ค่อยยกเงินให้เจ้าขึ้น
เออ เสียทรัพย์อันนี้ก็ให้โฉนดไปเอา
โฉนดบ้าน
ขอโฉนดมาเอกสารอยู่ไหน
โฉนดไป เอกสารอยู่นี่อ่ะ
โอเคส่งเอกสาร ขอบคุณหลายๆครับ
เออครับ
นี่ก็ยกให้นะ
อืม ยกให้แล้ว
ยกให้ใครเนี่ยยกให้พลอยลินนะเอาพลอยยกให้
โอเค
เป็นของเราแล้ว
พลอยลินนะ
โอ้ย วนเวียนความสุขความเจริญคิดอ้อยก็
อืม
เออ
อ้อยบ้านเออ
เออ เออ
บ้านพระบ้านเวีย
ดีแม่
อืม
เออ
ด้วย
เอาให้เพิ่นที่เรา
เอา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 
เออได้มาได้มาถ่ายโฉนดให้แม่พ่อแล้ว
ใช่เพิ่น คลิปนี้เนี่ย ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็ช่วยเข้ามาดูคลิปนะครับก็ เอฟ ซี นี่คือ
ช่วยช่วยให้มีเงินไถ่
เออซอยให้มีเงินได้มา
ไทย
ไปหน้าให้แน่ให้พ่อ
ไทย นาขึ้นก็มันเป็นทั้งนาเป็นทั้งที่ดินที่เราอยู่อาศัยเลย เนาะเป็นที่ดินที่ผมอยู่มาตั้งแต่เด็กแหละแต่จะเกิดมากก็เห็นแล้ว สมัยแต่ก่อนกัน
เออเออทำไมอ่ะอันนี้อ่ะ
มันเป็นบึงสมัยก่อนมันไม่ได้ที่แบบนี้มันเป็นบึงสุดแล้วก็
อันนี้ เออ
ยุคสมัยเปลี่ยนไปก็กลายเป็นที่นาเนาะก็ขอบคุณ
เออ
เอฟ ซี ครับย้ำเลยว่าขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยครับคลิปนี้ที่ทำให้ผมได้ไถ่ที่นาได้ เนาะ จากยอดวิวทั้ง YouTube และในเพจ เนาะ
เอาให้
เออก็ รวมทั้งงานรีวิว หลายๆงานที่ว่าเขามาซอยเนาะก็ทำให้ยอดแล้วก็ยอดยอดวิว ยอดไลค์ต่างๆเนาะกับ เอฟ ซี อันนี้ผมย้ำเลยนะคลิปนี้ผมขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ทำให้ผมได้ไถ่ ที่นาคืนแล้วก็ที่ดิน ขอบคุณมากครับขอบคุณ เอฟ ซี มากๆครับสวัสดีครับ <laughs> อืม